ครับวันนี้ร้าน Rocklee Bike นะครับ ก็มานำเสนอนะครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าเครื่อง Garmin ทำไมชาร์จไฟไม่เข้านะครับ นี่นะฮะชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ต่อสายชาร์จ อันนี้สายชาร์จใหม่ที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ก็ชาร์จไฟไม่เข้า กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ กดแล้วไม่ติดนะครับ ก็ทำยังไงต่อนะครับ นี่ถอดสายชาร์จนะครับ ถอดสายชาร์จออก เห็นไหมครับ จุดชาร์จสกปรกนะครับ นี่นะฮะ ก็ ขั้นตอนการทำความสะอาดแบบง่ายนะครับ ก็ใช้ปลายของคัตเตอร์นะครับ นี่นะฮะ ก็ขูดนะครับ ขูดไม่ต้องขูดแรงมากนะครับ ขูด ขูดพอให้ทำความสะอาดนะครับ นี่นะฮะ ก็ถ้าขูดแรงก็จะสึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีนะครับ อันนี้เป็นการที่ขาดการดูแลรักษานะครับ ขาดการดูแลรักษานานก็เลยมีความสกปรก อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับว่าจะสามารถกลับมาชาร์จไฟเข้าได้ไหมนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยแปรงสีฟันนะครับ ปัดเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ทางที่ดีก็จริงๆก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ อันนี้ผมใช้โซเน็กนะครับ ฉีดลงไป อ่า ฉีดลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ ปัดเช็ดทำความสะอาด ถ้าได้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ก็คือเป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดชำรุดนะครับ อันนี้ก็สะอาดแล้วนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จใหม่อีกครั้งนะครับ นี่นะฮะ ก็ยังไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับที่ตรวจเช็คว่าทำไมถึงชาร์จไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ นี่นะครับ สายชาร์จใหม่ไม่ได้มีปัญหานะครับ อันนี้จุดชาร์จก็ทำความสะอาดแล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเครื่องติด ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อม หากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้าโวลต์นะครับ ชิประบบไฟบนบอร์ดไม่ได้ช็อตหนักนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จอีกครั้ง นี่นะครับ ก็ไม่มีผลใดๆนะครับ ก็ซ่อมGarminที่ไหนก็ส่งมาที่ร้าน Rocklee Bike นะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ซ่อมGarminในประเทศไทยก็คือร้าน Rocklee Bike นะครับ ชำนาญด้วยประสบการณ์นะครับ ขอบคุณมากครับ